สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง The Frank แล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา เล่นกันนะครับ ระหว่างมาสค์ไรเดอร์กับมาสค์ไรเดอร์นะครับผมจะเล่น deck มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะครับเป็น D-MTD01 นะครับ วันนี้อยู่กับพี่นุ๊กนะครับพี่นุ๊กเล่นอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่เล่นเป็นบิลครับไมเตอร์บิล
โอเค ครับเป็น DMBT 02นะครับเอ้ย DMTD 02
ขออภัย
โอเคไปมากันทำก่อนเราไปรอบ โอเค
ขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับ
เออให้เริ่มก่อนเลย เพราะว่าเธอให้ของใหม่ ให้โชได้ของใหม่โชว์ของ
ขออนุญาตโชว์ก่อนเลย
เออ
หลังจากซ้อมมาประมาณ10ตาแล้วไม่ชนะเลย
<laughs> รอเติม BT สิ้นเดือนเอ้ยสิ้นปี
ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
ผมเป็น3ครับ
มือค่อนข้างที่จะ สวย หรือใช้คำว่าเฮงดี
เฮงเฮงเฮงเลยนะ ผมก็แย่อยู่ โอเค
Let's go โอเค พี่เริ่มก่อน
เริ่มเลยครับเอาเลย
เริ่มจัว โอ้โห
ดีไหมดีไหม
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ ได้ครับ ผ่านเลย
draw ทิ้งมือหนึ่ง ไลน์เป็นคาบุโตะเซกเตอร์เริ่มหลังโจการใบหนึ่ง โอ้ ตีไว้เลย
เอารับครับ
ฮิวทิกเกอร์
โอ้โห ติดไว้ก่อนหนึ่งดำนะ
ไม่ได้ฮิว โอเค มาเลย
เอื้อ PG
โอ้ JR พิเศษนะครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ โอเค ทิ้งเลย ทิ้งฮิวทิกเกอร์ ไลท์ครับ มาสเลเดอร์บิลและบิดแทงฟอร์ม สกิลครับเมื่อโดนได้ทับของเกตหนึ่งเข้าบ้านหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
แค่นี้เลย
ตัวเล็กของคาบุโตะนี่เอ๊ะของบิวนี่เป็นเฮกซอมนะครับส่วนคาบุโตะเป็นแมงโนเลียนะครับ
อ๋อแต่เป็น
โอเค
อย่างนี้เอาไงดีนะ
แห่แห่แห่ลองแห่ดู
มันก็ต้องแห่อยู่แล้วแน่นอน มันก็ต้อง ไปเลย
โอเคเอาเกลลิง อันนี้
ฮอกเก็ตริงนะครับ
ไม่ใช่ทิกเกอร์สามารถเอาการ์ดในมือหนึ่งใบเข้าโซลและจั่วหนึ่งได้โคตรเก่ง
แต่มือไม่น่าเข้าโซเลย
ลองดูก่อนลองดูก่อน
โอเคแห่เลย
อันนี้มาลงเช็คท็อป
โอเคมาถูกมาลงครับเรียกอาดเช็คท็อปหนึ่งใบ
ไว้บนไว้ล่าง
ไม่บนไว้ล่าง ถ้าใบนี้แล้วก็ถ้าเจอแม็กโนเลียก็เอาไว้ล่างเถอะ
<laughs> เฮ้ย โอเค
โอเค งั้นเริ่มก่อนเลย เริ่มเลย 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 แล้วใส่ฟอนต์ไหมเนี่ย นี่คือ
ใส่เรียกชื่อสมมติเลยครับ
ที่สมมติว่า
ทีดีล้วน
ไปแหวนก่อนเลย10,000
ก็เลย
เข้าเลย
เข้าเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้ดอ
draw trigger ครับ
โจก่อนได้นะครับ
พลังให้ใครดี ตอนนี้12ใช่ไหม10,000
เดี๋ยวนะมีลืมไปว่ามี
10,000นี่บวก2,000งั้น10,000ให้กับข้างนี้แล้วกันเอาแรงไปเลย
โอเคโอเคได้ไม่เช็ค ไม่เป็นไรครับ
โอเคงั้นง่ายเลย skill ตัวนี้ครับมาบอกว่า
เอามือหนึ่งใบ
เอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับ
ไม่ใช่ trigger
จั่วก่อนไหม
เอามือเข้าก่อนครับ
เอามือเข้าก่อนงั้นเอา draw เมื่อกี้เข้า soul เลย
เดี๋ยวเก่งไปเดี๋ยวเก่งไป
แล้วก็จั่วหนึ่งครับ
โอเค
วู้ใช้ได้เอาเลย10,000เหมือนกันครับ
5,000
22,000
โอ้โหไม่ไหวครับปล่อย
ตี van เลย
front trigger ครับ
โอเคผ่านแล้ว
ไม่ไหว stand and draw โอเคไม่ไหวแล้วทิ้งมือหนึ่งทิ้งนี่แล้วกัน จะระเบิดจริงๆเหรอครับ
ไม่เหลือเลยนะครับ คิดดีๆนะครับ
โอ้ย
จะกดจริงๆเหรอครับ <laughs> ride มาเดอร์คาบุโตะมาสฟอร์มอันนี้เช็ค top นะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นเกตเท่ากับ Vanguard เอาโรงเรียนถ้าไม่ใช่นำเข้าสู่
โอเค
ดันเปิดเกียร์สามนะโอ้โหโคตรเซ็งเลยแต่ดีกว่าเปิด trigger เนาะคอมาเลยกระแท็กไรเดอร์ฟอร์มมาเดอร์ซาซอสไรเดอร์ฟอร์มตีเลยคาบุโตะ
โอเคตี vanguard ไม่การ์ดครับเข้าเลย
เดี๋ยวเจอพลังคุณย่าเลยได้เช็คไม่มีอะไรครับอุ้ย perfect sector
เช็ค sector เช็คครับไม่มี
โอเค
trigger ครับ
กระแท็กตี van ครับ
การ์แท็กตีเท่าไหร่
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
10,000เดียว
ไรเดอร์คิก
ไรเดอร์คิก
10,000เดียวเองเหรองั้นให้15,000ครับ
สซอตีหมื่นเดียวเหมือนกัน
ขอ10,000เดียวอีกแล้วไม่อยากให้แดมไหลเลยงั้นก็
เดี๋ยวไหลยาว
15,000แล้วกัน
โอเคพาเลย
Stand and draw ครับโอเค
โอเค
ทิ้งเป็นไนโรครับ
ครับนี่
ไลเป็นสุดยอดแห่งการ์ดนะครับมาสค์ไรเดอร์และบิดแอนแทงฮาศาสตร์ใช่ไหม
บิว บิวแรบบิทฮะ
ฮาศาสตร์ฟอร์มอย่างเก่ง skill ของเกรด 2ครับของดับบิทแทงฟอร์ม
คิวเดี๋ยวโอเค บิวโอเค
เปิด top 3เอ้ยดู top 3ใบบน นี่นะ3ใบ
โอเค เรียงตามใจชอบ
เรียงตามใจชอบ
เอาไว้ที่เดิมนะ
โอ้ เดี๋ยวขอเช็ค มือแป๊บ ค่อนข้างน่าสนใจ
เฮ้ยยังไงยังไง
งั้น ผมเรียงตามใจชอบเลยเนาะ เอาเป็น แบบนี้ละกัน ดีไหมอ่ะ แบบนี้ละกัน โอเค เรียงแบบนี้ แล้วผมก็จะลงเป็น
บิว
บิลและเบ็ด
โอเค
อีกแล้ว เช็ค top ครับ โอเคเอาไว้ได้ของแน่นอน
โอ้ยล้างแน่นอน ไอ้ <laughs> ลงนี้
แล้วตัวมันจะบวก 2,000
โอเค
โอเค ไม่น่าจะมีอะไรให้เล่นและการ์ดบนมือ
โอเค
ไปก่อนเลย เด็กใส่ฟอนต์ก็
เปิดก่อนเลย
13 เหมือนกัน
เข้าเลยครับ
อ๋อเช็คครับฮิลทริกเกอร์
หิวโอ้ย
ฮิลได้ผมให้เหมือนเดิม
ให้หมื่นได้ตัวไหนครับให้หมื่นได้สองตัว
ให้ตัวนี้ก่อน 10,000แล้วก็ให้นี่อีก
โอเค โอเคแยกกันฮิวได้โอ้โห
10,000 แล้วก็ ฮิวก่อน 1 dam second check ครับ ไม่มี trigger ครับ
โอเคไม่อะไร จะไม่ใช่ครับ ไม่มีอะไรโอ้ยไม่มีอะไรเลยเว้ย
คิดก่อนกดเทคดีไหม
ไอเนี่ยเหรอโอเคฮอกเกตลิง
ไม่กดฮอกละกัน
โอเค
การ์ดบนมือค่อนข้างดีแล้ว โอ้ย
โอ้แอปแตก
มอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้น เด็กเป็นแห่เนาะอ๋อ20,000เลย20,000นั่นกัน
ขั้นเท่าไหร่22,000
ครั้งที่22,000เท่ากันเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม 22,000
การ เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
อันนี้
การ
22,000โอเคผ่านครับ
Stand and draw ทิ้งกันในมือเป็นใบหนึ่ง ทิ้ง จะกดจริงๆเหรอครับ
ไม่เหลือเลยนะครับ คิดดีๆนะครับ
โอ้ย
มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะไรเดอร์ฟอร์มแคสออฟ
แคสออฟฟอร์ม
โอเค อันนี้เทค ของมาร์ทฟอร์มนะครับโซบัสหนึ่ง
ครับผม
เปิด top deck ถ้าเป็นน้ำ unit call ได้ ปึ๊บ
ปึ๊บ
เว้ยเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่คอ
โอ้หมอกาแท็ก
ไล่ perfect sector เป็นออเดอร์นะครับคาราบัสหนึ่ง้
ตั งแต่ซ้อมมานี่คือแบบคู่หูเข้ามาตลอดเลย
หม้อกองสามทรงเป็น อันนี้ถือว่าตามเรื่องอยู่นะ โอ้โห
โอ้ยครบเลย ครบเลยนี่อุปกรณ์ต่อดาบ
โอ้โห แล้วก็ชุบ unit ตาม unit หนึ่งใบแต่ถ้า van เป็น แมกโนเลียเนี่ยชุบสอง
โอเคก็คือจุบ2ใบ
โอ้โหใช่ ไปจะกดจริงๆครับ
โอ้ย
ไม่เหลือเลยนะครับ คิดดีๆนะครับ
จะกดจริงๆนะครับ
ไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> ควรหาเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เอาเปลี่ยน หาตัวตีดีกว่าหาตัวบูทดีกว่าโอ้ไม่มีตัวบูทด้วย เหรอวะ ตอนนี้จะกดจริงๆเหรอครับนั่นแหละ
โอเค
จะกดจริงๆครับ ครับดีไหมเอาเวฟไหมหรือพอแค่นี้พอละ13,000ครับ
อันนี้เป็น13,000กาแท็กใช้คาราบาส2 บาทใช่ไหม
ใช้บ้านหนึ่ง
ก็มี2ตัวไง
เออใช่แต่ว่ามันตีได้ข้างหลังได้ตัวเดียวอะเพราะว่าเทค
อ๋อ
อันนี้ผมแย่นิดนึง ไม่แย่ไม่นิดนึงอะเยอะเลยอะ
อ่ะอย่างนี้ก็ไปก่อนเลย
ไรเดอร์คิกเว้ย
13ใช่ไหม
ครับ
28ครับ2ได้เลย
โอเคนี่ hazard trigger อันนี้ไม่ใช่ heal trigger นะเป็น hazard trigger เฮ้ยน่าสนใจ
ออแวนไหมครับ
โอ้ย แต่เมื่อกี้มันออกมาเยอะแล้วไงพี่นุ๊กเอานี่แล้วกัน
โอเค
โอ้โห คนดวงไม่เชื่อดวงตัวเอง
เออบอกแล้วว่าออไหมครับ
ตายแล้ว เดี๋ยวก็โอ้ตายละ
โอเค
10,000 นะ
ลูก 10,000อยู่นู่น
โอเค แล้วก็เทคเมื่อตีเสร็จเขาหนึ่ง โอ้มันต้องคนนี้แล้วแหละ
จิ้มคนไหนเอ่ย
จิ้มคนนี้แล้วกัน
โอ้5,000
โอเค
ตีจากแถวหลังได้
ใช่เมื่อตีแล้วก็ได้ ตีฮอกเก็ตลิงแล้วกันคาร์บานหนึ่งเอาพลังตัวเองโยกไปให้คนอื่น
ทีฮอกแกตลิง
ใช่
โอเค
นี่แรงแรงแรง
โอเค
โอ้ยากเนี่ย มือ
1 2 3 4 5ใบ
นี่ตีเทสเลย ว้า
กี่คี
สองขี
ข้างเท่าไหร่
อันนี้บวก5,000ปกติข้าง20,000ครับ
ข้าง20,000 2คี
ตัวชั้นหนึ่ง
งั้นขออนุญาต
โอ้
ได้อะไรไปขอดูเลยชาติอะไรไป
ของดี
โอ้โอเคโอเวอร์ไปแล้วงั้นขออนุญาตเช็คเลยเช็ค1ครับ
โอเวอร์
เช็ค2ครับฮิว trigger ฮิวได้พลังให้
ฮิ วไม่ได้
Vanguard แต่แค่ตีไม่เข้า
ตี ข้างได้
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ล้างเปล่าล้างเปล่าไม่ล้างหรอกใช้เทคเลยอันนี้
มือมีกี่ใบอ่ะ
3 ใบ
โอ้ย 3ใบ
ไรเดอร์สแลชจึ๊กจึ๊ก
3ใบเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาต
ผ่านเลยผ่านเลยไปเลย
ขออนุญาตเลยตอนนี้รัก
ล้างอะไรไม่ทำแล้วนะอะไร
เออมันถ้าเห็นมือคุณก็จะรู้ว่าทำไมต้องรักครับเข้าใจจั่วครับ
โอเค แสดงว่าที่เต็มมือ
โอเคโฆษณาอะไรครับ
เอ้หน้าบวกหมื่น
เทหน้าบวก10,000
เด็กนี้เป็นเด็กที่เหมาะการวางเป็นพลังเลยคนงง
โอเคงั้นก็ต่อไปก็ลงเป็น เดี๋ยวนะ
โอ้โหเครียดเลย
งั้นลงเป็นนี่ครับ เข้าบ้านหนึ่ง
ครับ อันนี้คือถ้ามันเป็นการเรียน3สามารถหยิบ
หยิบการ์ด
Hex of Sorceress ก็คือ Build Hazard Form ขึ้นมือได้เลยนะครับ
หยิบการ์ดหน้าเหมือนแวนครับก็หยิบบิลฮาซาร์ดฟอร์มแล้วก็สับกอง
โคตรเก่ง แต่หาตัวใหม่ไม่ได้นะเพื่อใครไม่รู้เพราะว่าตัวใหม่มันต้องลงแวนก่อนถึงจะมีชื่อ
โอเคแล้วผมก็คอเลยฮอกเก็ตริงอีกหนึ่งใบ
เฮ้ย ไม่น่าตีไปเลย
กดเทคแวนครับเข้าบ้านหนึ่งถ้าเธอนี้เคยเพอร์โซนานะเข้าบ้านหนึ่งโซบัสหนึ่ง
นะครับ ประมาณหนึ่งโอเคเอาฟอนต์หรือคิโปะท็อป
เอาฟอนต์หรือคี
แล้วก็ได้ไดบวกหนึ่ง
เอาคีบอกครับ
โอ้โห พี่นุ๊ก
ขออนุญาตนะครับ อ่ะหมดแล้วเริ่มเลย
ผมไม่ไหวแล้วพี่ละ
23,000ครับตีเซ Vanguard 3ได
โหเดี๋ยวบวกพลังอีกแป๊บนึงนะ
ใช่แลน
เสร็จแล้ว ไม่ไหวแล้ว โนการเลยครับไม่ไหวแล้ว
โอเค
โอ้โห
ใช่ครับคีครับคีให้แวนครับพลังให้ข้างนี้
แล้วก็แจกอีกมือหนึ่งครับ
แจกอีก10,000เดี๋ยวนะ มือมี3ใช่ไหมผมให้ข้างนี้เลย
โอเคแล้วแต่
เพราะว่าผมมีอีก2 ได้ไง
มาก โอ้โหโอเคโอเค
เช็ค2ครับ
โอ้ย
เช็ค3 โอ้
โอเคไม่เป็นไร
บอดครับ
ใบแรก ใบที่สองไม่มีอะไรโอ้ย
แล้วเหนื่อยแล้วทีเนี้ยมือมีกี่
สี่ใบ
4ใบข้างนี้แค่
20,000
20,000ก็เสพได้แค่ใบเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ก็ได้แค่18,000งั้นก็ไปก่อนเลย
ตามสูตร
ก็คือ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยมีพีจีด้วยโอ้ มือละ2ใบ
ครับ
อย่าบอกนะว่ามีเพอ
ตามสูตรภาคดีนะครับเราต้องเอาแรงสุดเปิดก่อนนะเพื่อเอาพีจีเข้ามาก่อนเท่านั้นทีนี้20,000เฮ้ยเพอนี่เฮ้ยเพอ
เพอครับเพอไง ก็ต้องเปิด
อ๋อเอาที่ข้างนี้หมดเลยลืมไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่ข้างนู้นหมดเลยก็ที่ คีพลังโอเคโอเคโอเคงงเอง
ใช่ถูกแล้วก็จะเป็นแค่ 20,000งงก็พาก็งงไปเลย
เอาตีอะไรดี เออ
มือ2ใบใช่ไหมครับงั้นขออนุญาต
ไม่ให้โวย <laughs> การ
ผ่านครับ
เธอสุดท้ายของผมนี่แหละ
เอ้ย
โจผมจะจบโจเทพไปดกแวบโจเทพจริงด้วยไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายของผมหรือเปล่า
ไม่ได้เพอครับพี่
เอ้า
คิดเลย
ซ้อมมา10ตามีเพลทุกตา
โอ้เอออย่าย้ำงาน13,000 13,000
โอเค13,000งั้นก็ขอ2ได้ก่อนเลย
เอ้ยเฮ้ย ไม่มีโอ้โหอยู่นี่
โอ้ย
ไว้สับวางไปใบหนึ่ง เอาใบหนึ่ง
โอเค จิ้มตัวไหน
นี่
อุ้ยเขามีบาส
ไอ้ตัวนี้ดูนี่ดีกว่า
เขามีบาสอยู่นี่มา
เออมาดิหนู
แย่แล้ว แย่แลนซ์
อย่ามา
เอ้ยแต่ครั้งที่ตีไม่เข้าเอ้ยเข้าเนี่ย13
เข้าตีแล้วก็กดเทค เอ้ยกดดีไหมเนี่ยมือเท่าไหร่ครับ
4ใบครับ
พี่ว่าผมรอดไหมผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วเดี๋ยวนะ โอ้ อ่ะกดให้สุดแล้วกัน
โอเค
ประมาณหนึ่ง
ให้ตัวไหนเอ่ย
แจกตัวนี้15,000แล้วก็ตัวนี้เมื่อเห็นแถวตั้งเดียวกับตัวเองตีโซบัสหนึ่ง บวกอีก11,000แล้วก็ห้ามการ์ดด้วยเกรดที่อยู่ในสนามคู่แข่งให้ เลือก rear guard คู่แข่งทุกใบที่ห้ามการ์ดด้วยเกรดที่อยู่ในสนามทั้งหมดก็คือห้าม2
สองก็
1 3โอเค
ห้ามสองก็สามเหรอ
ได้แค่0
อ๋อได้แค่ศูนย์
โอเค อ่ะตอนนี้15ครับ
15
โคตรเบาอ่ะ
ก็ไม่ตายอยู่ดีนะ
โอเค
ใช่ไหมเหลือสองเวฟ
ไม่ตายตี20,000ห้าม
ไม่กล้าครับถ้าห้ามอะไรเงี้ยไม่กล้าฟอนต์ครับ
20,000 โอ้ อันนี้ตีบวกอีก5,000ชั้นหนึ่งแวบโอ้โห
สามสาม
ตัดโอกาสด้วยตัวเอง
สามสามเหรอ
โอ้วันนี้ผม
งั้นขออนุญาต
3 3 3จะกดเยอะๆครับไม่เหลือนะครับ
มือ ไม่กาดแล้วกัน เช็คเลยโอเวอร์ ไม่เป็นไรครับยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมืออยู่ดีถ้ากาด
เฮ้ยผมเรียกว่าการมันค้างอ่านเลย
จั่ววะ
จั่ว
จั่วหนึ่ง
เอาเขาเทิร์นจั่ว
โอเค stand ครับ
โอ้โห
and draw final turn ครับ
ก็คงอย่างนั้นแหละพี่
<laughs> ขออนุญาตจั่วหนึ่ง โอเค persona อะไรครับ
โอ้โห
จั่วหนึ่ง
สงสัยเลยสงสัยว่าเหมือนหยิบมาจากเธอแล้วหรือเปล่าใช่แล้ว
เออผมพี่หยิบไว้เองอะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่ากดไปแล้วมัน
โอ้โหเต็มหน้าเลย
หนึ่งสอง สองเหรอ
จังหวะเล่นให้ซ้อมนะครับเราต้องเรียงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยโปะนะครับ
ไปครับไปเลย
โอเคมีอะไรโปะได้โปะก่อน
บ้านหนึ่งครับ
โอเค
หยิบเลย
สรุปหมดกล้อง
รีด normal
สมมติแล้วโอ้โห มีสี่ใช้สี่
อุ้ยโทษทีใช้คุ้มมากครับผมบอกเลย ผมใช้คุ้มมาก โอเค เอาไป ปึ๊บ
ชาร์จหิวโอ้โหสภาพ
โซมันหนานะงั้นก็อันนี้ก่อนแล้วกัน ขอครับ
ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว
คลอครับ skill เช็ค top ครับ
ใช่ครับ
ไม่บนไม่ล่างปึ๊บเอาไว้ล่างเลย
โอเค
ไม่ต้องใช้แล้วหมด deck แล้ว
ค้นพบ
โอเค skill ครับบัตหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยว โอเคไม่มี
ค้นพบสมการ
ก็จะเป็นแค่สองได้ธรรมดา
โอเค
อันนี้อะไรเอา
แต่กดเทคแล้วก็สามได้นะ กดเทคเพื่อเอาสามได้นะ
อ๋อได้เหรอ
ได้
อ๋ออันนี้ไม่คุณไม่เคย
มันบอกว่าถ้ามันบอกว่า มันไม่ได้เขียนว่าถ้าทำจะบวกได้เนี่ยมันคือได้บวกได้เลยโอเค
อ๋อ นี่คุณไม่ได้บอกผมมาตั้งแต่ตอนซ้อมนะ
เอาเหรอโอเค
อันนี้คือคุณกั๊กนะ
เอาเลยมันตีเลย
โอเคมาตีเลย
ออกมาเมื่อกี้มาผ่านโซ่เข้ามาเลย ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวกับพี่นุกละ
เข้าเลย ว้าคลิกหนึ่ง คลิกสองคีย์ครับ พลังให้สองตัวนี้
แยกกันนะ
แยกกัน เช็คสามครับไม่มี
สนุกอยู่คนเดียวโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับโอ้ยไรเดอร์ทัไรเดอร์ สนุกดีนะ
อ่ะ
ก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Frank ด้วยนะครับใครสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับบ๊ายบาย